แม่
เอาอยู่เอาอยู่กำลังสิมัดอัน
สวัสดีครับ
มัดผม
พบกับทีมงานอีกแล้วครับมื้อนี้ มีเมนูเด็ดครับผม
มาลูกมา
เอาหนู
เอ้ยเอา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 สตรอเบอรี่นี่เฮา
โอ้
เอาสตรอเบอรี่
สวัสดีครับพี่น้อง
อย่าเป่าอย่าเป่าเอาขาขอไว้
วันนี้ผัดเผ็ดหนูกับย่างเนื้อครับ
เมนูมื้อนี้
เมนูวันนี้
โอ้เต็ม
ทีมงานเต็มรูปแบบ
เต็มเคียงอัดยัดเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาอันถามให้ว่าตัวละร้อยเพิ่นว่าตัวละร้อยเศร้าอัน
จ้าจ้า
คือสิบ่ตัวใหญ่ดอกคือหั่นว่าเลยว่าเอาไว้สองตัวฮู้จักว่าตัวใหญ่บัดนี้ตัวเดียว <laughs> ฮะ
เดี๋ยวพ่อตามาจัดการเลยพ่อตา
ซื้อมา อันอีอิบบ่
เดี๋ยวก่อนไม่อุ่นบ้านทางนอกอาจารย์
พ่อกลัวหนูบ่
นี่ นี่นี่นี่ พักใส่บ่อื่นเด้อเงี้ยสูสีพักใส่ มันจะใส่พักใส่
สงสัยสิได้กลัวแล้วคือมันบ่มีผัดกะเพราบ่มีกับใบกะเพรา
ผักกะเพรา มีพงมันจะอื่นเนี่ยผักกะเพรา
เออเงินที่เห็นเด้
โอ้มันเนื้อเสือตัวนี้
เฮ้ยผักกะเพรานั่นเขา
เนื้อย่าง
เนื้อเสือ
อยู่หน้าเฮาไม่จะอืด
ติดใจ
โอ้ ขอบทางที่ผม
โอ้
แย่แย่
หึ
หาสุรส
โอ้เมนูเนี่ย จัดเต็มอีหลีมื้อนี้
ข้าพาโยชน์
โอ้มีย่างเนื้อครับ
มันคักอยู่ตอนมันอัดคลิปเนี่ย
พี่น้อง
หาเบิ่งตอนอัดคลิปแล้วเอาเอา
ย่าเด็กเขาหมูย่าเด็กเขาปิดตั้ง
ตอนอัดคลิปตอนอัดคลิป
ย่างเนื้อ
เดี๋ยวนะ
เบิ่งซอยกันแนวตอนคลิป
ยังก่อนนะ
ตัวเอกกำลังจัดการใบกะเพรา
เลยเลยเลย
สองเมนูครับมื้อนี้
เอ๊ะไม่ใช่
ผัดผัดกะเพรา หนูบอกก้อยหนู
ผัดเผ็ดหนู
ผัดเผ็ดหนู หนูนา
มันบอกยังทำเงินนะครับ มันบอกอะไรบ้าง อะไรมันบอกเนี่ย
บอกว่าหนูโรงพยาบาลไม่ได้กี่เพื่อนตายหนูโรงพยาบาล
เอาศูนย์เจ็ดแปด
<laughs>
โรงพยาบาลมาว่าจะเหยียบ
ถามไปมึงอันเราสองคน
โอ้ยอยู่หลังผ่านเด้แปดศูนย์เจ็ด คนซื้อ
แค่บอกว่าอีก
ซื้อเจ็ดแปดครับ
ไอ้พ่อโยนขายให้ไป
แปดศูนย์เนาะ
ไอ้ดูแก
ออกหมดเลย
นี่มาเล่นยังไม่จะเข่าไอ้เห็นท่าดิ
หมดหมดไปเลยวะ
โอ้ย
โอ้โห
จักเนาะจักหอยพะโยเนาะ
เยี่ยมใช่ไหมเนาะ
ซื้อหนึ่ง
เอาเราไปเจอมาจากไหน
ซื้อเลขสองตัว
เรื่องขันน้ำมนต์นะ เก้าสอง
อืม
มันมาซื้อซื้อซื้อบ่หลายซื้อแค่สามพันหนึ่ง เออเออเดี๋ยวซุ่มมาสั่น
มาเด้อครับพี่น้องมา
แล้วก็ได้พ่อจ๋าก่อน
กินข้าวแลงนำกันครับกับทีมงานเฮามื้อนี้
จ้า
ว่ามัน
อันนี้เป็นเมนูที่สองของเฮาครับ ขัวหนู หรือผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดครับผัดเผ็ด
โอ้ผัดเผ็ดอือฮ้อนแล้ว อยู่ข้างที่แจ้งๆ อืมเตรียมตัว โอ้เครื่องท่วมๆ เตรียมตัวจาม อธิบายนำแหน่ติเอาเครื่องใส่ก่อนบ่
ต้องให้น้ำมันเดือดจังหน่อยครับพี่น้อง
แล้วก็ เครื่อง
ถ้าถ้าถ้าน้ำมันบ่เดือดมันจะอมน้ำมัน
อืม
รสชาติที่ คนละเรื่องเลย
น้ำมันเดือดแล้วแม่นบ่
ครับผม
จัดการคั่วเครื่องให้หอมก่อน
ครับผมแม่นแล้ว
โอ้ผัดเผ็ดอีหลี อืม อยากให้ทางบ้านได้กินนำครับ
หอมครับ หอมครับพี่น้อง
อืมอันนี้บ่หอมแล้วบัดนี้
ไม่เดือด
มามาว่าเอาไปนั่นน่ะ
เอี๊ยก
ไป
อืมน้ำก็บ่ถือมาเนาะ
หาหามเด้อ
ว่าน้ำไม่ต้องเลี้ยงน้ำเสีย
โอ้
หาม
มันสิจามเด้มันบ่ฉุนบ่
กินกินฉุนไงเด้
เดือนละหมื่นกูก็บ่เอาเลย
อันนี้ลูกไส้มือกล่องครับพี่น้อง โอ้ลูกสาว
อืม นั่ง ผัดเครื่องให้หอมก่อนเนาะขั้นตอนแรกของเรา
อันนี้มือกล่องมันไปลามากครับ
นี่อันนี้แค่
มันใส่บ่วงมือมือขึ้นนี่
อ่า
ได้มาสองตัวบิ๊ก บิ๊กบิ๊กขนาดเลย
อืมตัวละร้อยเศร้า ใส่บ่วงมาตัวละร้อยเศร้าติ อืมหอมขนาดครับ นี่ต้องผัดเครื่อง เรื่อยๆก่อน ไม่ไม่ไม่ โอ้ยเนาะข่อยคือหลายแท้
พ่อกันละ
เขาเล่นไหนบักเกียงมันผู้เล่นเนาะ
โอ้ย
อันนี้กิโลมาเพิ่มเติมครับผัดกิโลต่อได้เด้อพี่น้อง
ใช่เลยเรื่องแค่
ลงถือมองคักมันก็ได้
อืม อ่า อื้อหือ ผัดเครื่องเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวผัด
เดี๋ยวสักครู่สักครู่
ไปจักหน่อยก่อนสักครู่สักครู่ หลังจาก ผัดเครื่อง
ผัดเครื่องหอมได้ที่ครับพี่น้อง เอาวัตถุดิบมาลงเลย
วัตถุดิบหลัก
แมน
โอ้โห เมนูถ่วมๆ อื้อหือ เต็มกระทะ กินเครื่องหมู่บ้านมื้อนี้
สองโตเท่าไม่โตว่าไง
<laughs> ผักออกมาติผักกะเพราใบกะเพรา โอ้พร้อมแล้ว นึกว่ายังบ่ออกมา ตอนนี้ก็ ผัดให้ให้ให้หนูสุกก่อน
ครับแม่นครับ
ผัดไปเรื่อยๆ อืม หลังจากที่ผัดมาได้สักพักครับพี่น้อง โอ้เริ่ม
ยังบ่โอเคอยู่รออีกนิดนึงครับพี่น้อง
เนี่ย ยังบ่โอเคอีกบ่
ยัง
โอ้มันสุกไปอื้อหือ
อีกนิดนึง
ท่วมๆครับ เมนูนี่บ้าเอ้ยกินแบบ อือเอาแต่ตอนหลดปะเถาไป
คือว่าอารมณ์พี่น้องกิน ไอ้หมูกรอบอันนี้จะเพิ่มความกรอบให้การผัดเผ็ดนิดนึง มือใหม่ดอกพี่น้องมันมืออาชีพ <laughs> แต่ว่าจินตนาการซอยซื่อๆ ขนาดหมูกรอบมันยังแสบอันนี้ขนาดหนูกรอบมันสิบ่แสบอยู่บ่
อืม อื้อหือ เบิ่งความฉ่ำครับ มันปุ๊ปุ๊
อีกนิดเดียวก็ได้ล่ะพี่น้อง
มา อ่าแซ่บๆนำกันครับ
นี่
นี่เคียงเคียงเฮาขาดบ่ได้
เนี่ยอยู่เป็นยัง
หลัง มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับหลังจากที่ผัดแล้วครับ เต็ม เต็มถาดเลย ว้า
เอาไปอ่ะ
ไหนพอแซ่บบ่
โอ้แบบ
สุดยอด
แฟนที่เยียนวะ อีกามอขนาดนี้อาจารย์
<laughs>
โอ้อีกามอขนาด อีกาโม อีกาโมมอขนาด อีกาโม
เอา
เหลือทางไหนอีก
แล้วมาโหลดช่องใหม่ก่อนติ๊บอีกก็ได้เขามาสองติ๊บโหลด
ได้อันนั้นทุกคนนี่
เออเอออร่อยอร่อย
ผัดเผ็ดหนูมาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับกับทีมงาน
ว่าอุ่นแล้วตัวมันข่อยขอไว้แล้วเอาตัวนั้นมาแล้ว
เอา ห่วยบ้านเบาแดงนี่แนวใดนี่
เอาออกก็ได้จ้ะ
<laughs> เอาออกกันเลยด้วย
มาใหม่เลยเขา
มันมีหยังไงแง่งแง่งยังเหมือน
โอ้
คือหมูยากๆหมูนั่น
เมนูเด็ดๆแซ่บๆเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนนำ
หามยาก
นอนว่านอน
กันครับ
ผมบ่นอนดอกครับแค่ข่อยบ่นอน
มันมาว่า
ไงแหม่มเคยอยู่นี่ไง
เดี๋ยวเขามาเฮ้ยป้า
เร็วกับว่า
มาแล้วครับหัวหน้าเฮาหัวหน้าทักทาย
โอเค
ตัวนี้นะ
ของแท้
ไม่เป็นมันแท้ประเด็นนี้
<laughs> ทักทายซิมเมืองแน่ซิมเมืองแน่นี่ซิมเมืองคำแซ่บๆนะ
ที่บางอย่าง
กลัวหนูนี่
บัวหนูได้พัดนี่
ผัดผัดผัดเผ็ดผัดเผ็ด
จะขัดอยู่ประเด็นนี้ที่มึง
ซิมเมืองรู้เป็นยังไง
นะครับทักทายของอันเซียนแชมป์ของไฟเกียร์นะ
<laughs> ยังไงฮ้อนโพดบ่ฮ้อนโพดบ่เรื่องเลย
ไปครับไป ลูกพี่โย ต้องให้บักตันมาบอกกับเพิ่น
มาสั่น ว่าไม่ได้อาจารย์ อันผ้าไปขี้กับพอด้วยพอด้วยหัวแตกเนี่ยนู่นสั่นแน่นอน
อืม
ไปแก้เขานะ
อืม
ที่ลงมาก่อน
แต่ลูกพี่เดี๋ยวลูกพี่ก็ถึงมาพอดีเนาะ
อาจารย์อาจารย์ บอก บอกกันบอกบอกลูกน้องกันเด้อครับว่า
อืม
ว่ายังไงกินกินลงกันเลยก็แพ้เลือดจ่อยน้ำยางโอ้ยไปเบิ่งเขาเดือด
นี่แหละครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนี่คือ
มันก็เรื่องของมัน รักเนาะ
บรรยากาศกัน
อะไรเนี่ย
กินข้าวนำกันเป็น
มามามาของเดี๋ยวก็ มามาแซ่บกัน
วิถีอีสานบ้านเฮาอะครับ มีหยังก็แบ่งกันกินเนาะ
มาพี่น้องมา
มีเป็กจักหน่อยมีกินข้าว
ไปเฮ็ดนั่นได้เนาะ
มามากันแน่กันนะแซ่บเลยมื้อนี้
แซ่บๆข้าวแลงนำกัน
ที่มันหมุนติ้วนะ
คุณน่ะคุณน่ะ
นี่นี่ตะเกีย
หนู
ตะเกียนี่นี่ไล่เท่ากันนี่นี่
ไปโรงเรียนแม่ก็สิบ๊าย
หึ
ข้าวแก่ข้าว
บายอย่างที่รถไป
<laughs>
บ้านข่อยบ่กินขวดน้อยกินแต่ขวดใหญ่มาสั่น ขวดน้อยมันข้าว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ให้ปากมันหรอก
มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ
หมามันหลายคนหมาคนไหนได้นี่
กดไลค์กดแชร์ทีมงานให้ของเฮาแหน่เด้อครับ
เราต้องมัวเลยสลาย
มามา
อื้อหือ
แซ่บเออ
หัวหน้าทีมงาน โอ้ย <laughs> คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทีมงานเฮาแหน่เด้อครับ ขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนบัดนี้ มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ
กินบ่ได้
เจ้าเจ้าเจ้าไปคนดูหรอ
นะ